การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว การไม่ทำบาปทั้งปวงนั้นก็คือการที่เรานะคะใช้กายและวาจาของเราค่ะ ในการรักษาศีล เวลาที่เรารักษาศีลนะคะ เรามีความตั้งใจมีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องค่ะ ในเรื่องของสิ่งใดดี สิ่งใดไม่ดี สิ่งใดชั่วนะคะ ที่เราไม่ควรทำ การที่เรารักษาศีลห้านี้ไม่ว่าจะเป็นด้วยของเรื่องของวาจาและกายนั้นที่เรานะคะไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะและไม่ทำผิดต่อศีลห้านั้น ต่อให้เรานะคะไม่ทำบาปด้วยกายและวาจา และหนึ่งในนั้นก็คือการสำรวมใจนั่นเองค่ะ การทำกุศลให้ถึงพร้อมนั้น เรารักษาศีลได้นั้น เพราะเรารู้เรามีสัมมาทิฏฐิค่ะ เรารู้ดีรู้ชั่ว รู้สิ่งที่ถูกต้องนะคะ และเข้าใจถึงอริยสัจสี่ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เรานะคะมีการภาวนาในเรื่องศีลและปัญญาอยู่เสมอ นี่แหละค่ะ เรียกว่ากุศล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศีลหรือปัญญา นั่นคือเรียกว่ากุศลธรรมค่ะ เมื่อเรานะคะเจริญกุศลธรรมอยู่ตลอดเวลา ก็เหมือนการภาวนาที่อยู่ในใจตลอดเวลา จิตของเรานะคะมีการเจริญกุศลตลอดนั่นแหละค่ะ เรียกว่าการทำกุศลให้ถึงพร้อม และนะคะเมื่อเรานะคะภาวนากุศลตลอดเวลาจิตของเราจึงมีความผ่องแผ้ว หรือเรียกว่าทำจิตของตนให้มีความผ่องแผ้วนั่นเองค่ะ จิตนะคะเมื่อมีการภาวนากุศลตลอด ไม่ว่าจะเป็นศีลสมาธิหรือปัญญานั้นนี่แหละค่ะเรียกว่าองค์ธรรมของกุศล เมื่อเรานะคะภาวนาหรือพิจารณานะคะ กุศลอยู่เสมอๆจิตของเรามีการภาวนาถึงกุศลอยู่เรื่อยๆ ตลอดเวลานะคะ จิตของเราจึงมีความผ่องแผ้วแจ่มใส เพราะฉะนั้นนะคะ จิตของเราจะแจ่มใสได้ จิตของเราจะผ่องแผ้วได้นั้น ก็เป็นขั้นลำดับเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่ปุถุชนทั่วไป พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี จนถึงสิ้นกิเลสแล้วคือพระอรหันต์นั่นเอง จิตใจจะผ่องใสเป็นขั้นลำดับ เพราะฉะนั้นการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตใจของตนนั้นให้ผ่องแผ้ว เราจึงต้องภาวนาทำในด้านของกุศลอยู่เสมอๆ เมื่อจิตของเรานั้นภาวนาทำในส่วนที่เป็นกุศลเสมอ จิตของเรานะคะ จึงผ่องแผ้วสดใสและเบิกบานค่ะ หากว่าท่านผู้ชมชื่นชอบรายการธรรมะที่ฟ้าทำและเห็นว่ามีประโยชน์แก่ผู้อื่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าทำรายการธรรมะดีๆ อย่างนี้ต่อไป ขอบคุณค่ะ จิตตํ ภาวิตัง มหโต สังวัตตติ จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมมีประโยชน์มาก